เนี่ยครับ ไม่ถึงสี่สิบด้วยซ้ำนะ อ่ะสี่สิบแล้วกัน ท่านผู้ชมลองสังเกตนะ ขนาดขึ้นมาแค่ถึงสี่สิบยังดังขนาดนี้ แล้วจะขึ้นไปถึงศูนย์เนี่ย มันจะดังขนาดไหนนะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆ นะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง พี เค House Studio นะครับ กับผม มิสเตอร์ พี เค ในรายการ หนึ่งวัน หนึ่งเคล็ดลับนะครับ ทุกๆวันจันทร์นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน และก็ ไอ ซี ที นะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ครับ แน่นอนครับ อี พี นี้นะครับ วันจันทร์นี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ มาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go
Let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ครับที่ผมได้ออกตัว power mixer ใหม่นะครับ ก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูว่า พลังเสียงของมันมันได้ขนาดไหนนะครับ บอกเลยว่าเท่าที่ผมทำการทดสอบมานะครับ หลังจากที่ทำการสั่งซื้อมาแล้วแล้วมาทดสอบดูนะครับ บอกเลยว่าเสียงกระหึ่มมากนะครับ ซึ่งเป็นมิกเซอร์ตัวเดียวที่มาพร้อมกับ power ในตัวนะครับ มีพัดลม ระบายความร้อน แล้วก็น้ำเล็กน้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับ ถ้าเราจะใช้ในการงานเครื่องเสียงเนี่ย บอกเลยว่าเฉพาะมิกเซอร์ตัวเดียวจบเลยนะครับถือเอาแค่มิกเซอร์ไปไม่ต้องเอาตัว power นู่นนี่นั่นไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีให้ครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี คิว นะครับ Equalizer นะครับ ตัว Preamp นะครับ ตัว power อยู่ในตัวพร้อมกับตัวระดับอะไรทุกอย่างไมค์ทุกอย่างได้หมดนะครับ ทั้งตัว Jack เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ตัว อะไรอะ ตัวเนี้ย นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องเล่นนะครับ มาพร้อมกับระบบบลูทูธนะครับ ซึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบดูนะครับว่าไอ้เครื่องตัวนี้นะครับ มันสามารถขับลำโพง สิบ นิ้วของผมได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะผมให้ทุกท่านดูลำโพงวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูแบบเรียวๆเลยนะครับ อันนี้เป็นลำโพง ตู้ซับเบสสิบนิ้วนะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับสองร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็เสียงกลาง หกจุดห้า นะครับสองคู่นะครับเป็นข้างบนเป็นลิกเตอร์นะครับ หกจุดห้า กำลังวัตต์อยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ สี่โอห์มนะครับแล้วก็จะมี tweeter สองคู่นะครับตัวนี้จะเป็น tweeter แบบบ้านๆธรรมดาเรานะครับแล้วก็ตัวข้างล่างตัวนี้นะครับเป็นลำโพงของอ่าแจ็คนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจสเปคนะ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตู้ที่ซื้อมานะครับแล้วก็เอาดอกที่เรามีใส่เข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากำลังวัตต์นะครับตัวนี้นะครับ เท่าที่จำได้น่าจะประมาณ หกร้อยห้าสิบวัตต์มั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะอันนี้ในเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เครื่องตัวนี้จะสามารถขับมันได้หรือเปล่านะโอเค ตอนนี้ผมเชื่อมต่อแบบ บ้านๆนะครับเป็นแบบ หัว speakon นะครับออกมาหาตู้ นะครับแล้วก็ตู้นะครับพันกันไว้อยู่แบบนี้นะครับทั้งกลางแหลมแล้วก็เบสนะครับพันกันไว้เฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับอ่ะ ในเรื่องของการให้พลังเสียงเนี่ยผมจะให้เป็น ตัวนี้นะครับ เป็นหัวแจ็คแบบลายนะครับแต่ว่าเอาตัว เอ ยู เอ็กซ์ มาเสียบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเป็นหัวแปลงนั่นเองอ่าโอเคเปิด ปั๊บ อ่า เสียงก็ค่อนข้างนิ่งนะครับท่านผู้ชม เสียงนิ่งมากเสียงนิ่งมากอ่าตอนนี้เราเอาขึ้นไปที่ศูนย์ ปึ๊บ อ่าตอนนี้นะครับการบังคับของเราจะอยู่ที่ตรงนี้ละนะครับเพราะว่าตรงนี้เราเราปรับไว้หมดแล้วนะครับปรับไว้หมดแล้ว ส่วนอย่างที่ผมบอกก็คือซ้ายขวาถ้าเป็นลำโพงข้างซ้ายนะครับให้มาทางซ้ายถ้าไปทางขวาก็คือไปด้านขวานะครับแต่ตามปกติแล้วทุกท่านก็จะชอบทำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดครับแล้วแต่ว่าเราจะปรับแต่ว่าผมแนะนำให้เป็นแบบถ้าลำโพงซ้ายก็มาทางซ้ายนะครับลำโพงขวาก็ไปทางขวาแบบนี้นะครับแล้วเราก็มาดันตรงนี้ว่าจะเอาซ้ายหรือเอาขวานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว ปล่อยเสียงนะครับผมจะเป็นคอมพิวเตอร์ชุดนี้นะครับ คอมพิวเตอร์ชุดนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์เอาไว้ทำงานทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังเสียงจะได้ขนาดไหนนะครับผมจะทดสอบเป็น กระเดื่องแน่นๆนะครับของพี่เหล่าซือหลิวนะครับอ่าโอเค ปึ๊บเดี๋ยวผมไปขอนี่กันนะ อ่าเสียงเริ่มมาแล้ว โอเคนะครับ เนี่ยเร่งนิดเดียวเองครับท่านผู้ชม อันนี้เราอันนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่าเราต่อแค่ข้างเดียว โอ้โห ดูลมดูลมดูลม อ่ะโอเคนะครับนี่คือ พลังเสียงที่เราได้นะครับก็คือเราเร่งแค่ไม่ถึงไม่ถึงสี่สิบด้วยซ้ำมั้งนี่ เนี่ยครับไม่ถึงสี่สิบด้วยซ้ำนะ อ่ะสี่สิบแล้วกัน ท่านผู้ชมลองสังเกตนะขนาดขึ้นมาแค่ถึงสี่สิบยังดังขนาดนี้แล้วจะขึ้นไปถึงศูนย์เนี่ยมันจะดังขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมขอทดสอบแบบคร่าวๆกันก่อนเพราะว่ามันอยู่ในโซนของบ้านพักราชการนะมันก็เลยทำให้เสียง เร่งเสียงดังไม่ค่อยได้ แต่ว่าเกณฑ์เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือปรับมาไว้ที่ศูนย์นะครับปรับมาไว้ที่ศูนย์แล้วก็เรามาเร่งความดังของแต่ละ channel เอานะครับ อ่าอยากได้เสียงเบสเบสเบสแรงๆแล้วก็เบสขึ้น อ่า อ่าถ้าอยากได้เสียงกลางเราก็เอาเบสลงแล้วก็เอากลางขึ้นนะครับ เนี่ย อ่าอยากได้เบสเพิ่มก็เอาเบสขึ้นอีกนิดนึง โอ้โห บอกเลยว่า พลังเสียงเหลือล้นจริงๆครับ เหลือล้นจริงๆ ไอตัวมิกเซอร์นะครับ Yamaha สี่ Channel Stereo Mixer Pmx สี่ศูนย์สอง ดี ยู เอส บี นะครับ บอกเลยเลยว่ากำลังวัตต์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสองนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ตู้ที่ผมทำมานะครับ ก็คือเป็นตู้ที่แบบบ้านๆเรานี่แหละนะครับ แต่ว่าเราเอาดอกลำโพงที่มี แม่เหล็กสองก้อน สิบ นิ้วนะครับ เข้าไป นะครับ แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ตู้แบบประกอบธรรมดาธรรมดาเรานะครับ แต่บอกได้เลยว่าพลังเสียงนี้ เหลือกินจริงๆครับสำหรับไอตัวมิกเซอร์ตัว Yamaha สี่ Channel Stereo Mixer ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า คือมันมีทุกอย่างครบจบในตัวเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว power นะครับ แต่ว่า power มันมีแค่ตัวเดียวนะครับ เราสามารถพ่วงไปหา power อีกตัวหนึ่งเพื่อจะให้มันขับเสียงกลางเสียงแหลมได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นมิกเซอร์ธรรมดานะครับ แล้วก็เอาไว้ อัดพลังเบสอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะมีตัว Equalizer นะครับ มีตัว Preamp นะครับ มีระดับความเร่งของโวลต์นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไมค์มีไมค์มีช่อง Input เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเพราะว่ามันเล็กพกพาง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบาด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพาทุกท่านมาทดสอบนะครับว่า พลังเสียงที่ได้จากตัวนี้นะครับ จะสามารถควบคุมตัวตู้ลำโพง สิบ นิ้วนะครับ ได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับ ด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันจันทร์เลยนะครับ ครับนะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ หนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นนะครับ จะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไร จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก พี เค House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.